สวัสดีครับอินเดียน่ารักนะครับจากรายการกุยบุรีที่รักนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ทืนเห็นไหม วนอุทยานปราณบุรีนะครับเนี่ย แต่วันนี้เราจะเข้าไปดูป่าโกงกางกันนะครับที่อย่างนี้นะครับ อยู่ด้านหน้าผมเลยนะฮะเนี่ยฮะ เห็นไหม ดูแสงให้ดูแสงด้วยนะครับแสงก็พระอาทิตย์เริ่มใกล้ตกแล้วเมื่อกี้ถามพ่อค้าเขามีร้านของชำอยู่ตรงนั้นถามเขาว่า ปิดกี่โมงนะต้องปิด 18 นาฬิกานะครับ6 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆก็รีบเข้านะครับตอนนี้ผมมาก็ประมาณ5 โมงกว่าแล้วไปเดินทันอยู่นะฮะ เดี๋ยวแสงพายตกจิบหรือไม่สวยไปเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับเดี๋ยวก่อนเข้าพาไปดูด้านนี้ก่อน จุดถ่ายรูปเซลฟี่เช็คอินตรงนี้ก่อนเลยครับเนี่ย ปู เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน ปูงับเนี่ย นะฮะไปเดี๋ยวเข้าไปกัน นะฮะ เนี่ย เราจะมีโลโก้ของเขานะครับ เดี๋ยวไปทางนี้กันเลย เดินตามผมมาเลยนะครับก่อนเข้าไปก็จะมีแผนที่นะฮะเนี่ยจะเป็นแผนที่ต่างๆบอกเล่าเรื่องต่างๆนะครับเกี่ยวกับ การทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับเส้นนี้นะฮะสร้างขึ้นเพื่อเป็นห้องเรียนธรรมชาตินะครับ คร่าวๆนะครับเดี๋ยวตามเข้ามาเลยนะฮะพอเข้ามาเนี่ยก็จะมี ความรู้ต่างๆให้เราอ่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติที่นี่พวกปูนะครับพวกต้นไม้ต่างๆครับ โกงกางใบใหญ่นะฮะก็จะมีบอกเป็นยังไงยังไงครับแต่ป่าโกงกางเนี่ยจะละไม้คล้ายๆกันทุกต้นเลย นะฮะ โกงกางใบเล็กมีใบเล็กใบใหญ่ มีปูหลากหลายนะฮะแต่ยังไม่เจอลิงเลยนะฮะ เนี่ยแล้วตรงเนี้ย พอปากทางเข้าเนี่ยก็คือจะเป็นวงเวียนนะครับเขาบังคับให้เราไปทางซ้ายก่อนนะฮะเราไปทางนี้กันก่อน นะครับเราไปเรื่อยๆ นะทางนู้นน่าจะเป็นทางออก เดี๋ยวตามผมมาเลย นะครับนี่ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ปูดำนะปูทะเลนะครับอ่าน นี่นะครับเราเดินเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ นี่มีข้างขึ้นข้างแรมนะครับดูน้ำขึ้นน้ำลงนะตรงนี้นะครับเนี่ยแต่วันนี้น่าจะเป็นน้ำลงนะเพราะไม่มีน้ำเลย นะฮะเนี่ยน้ำแห้งหมดเลย นะครับ ป่าสวยงามมากเลยเพื่อนๆอะไร ฝาดดอกขาว สับสนนิดหนึ่งนะฮะเนี่ยเข้าไปข้างในกันโอ้ได้เปิดทางเข้าก็สวยงามมากเลยทีเดียวเพื่อนๆนะฮะ นี่ตรงนี้เราจะเป็นป่าทึบหน่อยนะเข้ามาตรงนี้จะเป็นป่าทึบไม่มีแสงเลยนะฮะ ทึบมากเลยนะครับนี่ก็เป็นแผนที่นะฮะแผนที่โครงการนะฮะ เราเดินไปเรื่อยๆต้นไม้เขาก็ยังคงไว้นะครับอยู่ตรงกลางสะพานก็ไม่ตัดออกนะครับเพราะว่าอนุรักษ์ไว้นะฮะ นี่ สวยงามมากเลยอันนี้โป่งแดงนะฮะหน้าตาอย่างนี้แต่ดูแล้วเหมือนกันหมดเลย นะครับ เนี่ยโป่งแดงก็คือต้นเขาจะเป็นสีแดงเห็นไหมเนี่ยน่าจะความน่าจะเป็นนะฮะอันนี้โกงกางใบเล็กก็เป็นไม้อ๋อวิธีดูอย่างนี้นะครับดูจากต้นเนี่ยต้นก็เป็นสีแดงนะครับแต่ถ้าดูเผินๆมันผ่านก็มีความละไม้คล้ายกันหมดเลย ต้องดูดีๆนี่ตะบูนดำ นี่ตะบูนดำจะขึ้นแนวอีกแฉกๆหน่อยนะถ้าเป็นโป่งก็คือขึ้นตรงๆนะครับ ป่าเลนสูงนี่ นะครับเพื่อนๆนะครับแนวศึกษาธรรมชาตินะครับแนะนำเลยนะฮะเดินป่าโกงกางที่นี่เลยนะครับร่มเย็นด้วยแล้วก็มีจุดถ่ายรูปสวยๆมากมายเลยนะครับเพื่อนๆมานะครับก็ไม่เสียค่าเข้านะครับที่เมื่อกี้ที่ถามวันนี้ไม่เสียค่าเข้านะครับปกติไม่รู้เสียหรือเปล่านะครับแต่วันนี้ผมไม่เสียนะครับ แล้วก็ จะมีให้เราศึกษาต่างๆนะครับตามจุดต่างๆของที่นี่เลยนะครับได้ความรู้นะครับโป่งขาวนี่เป็นชื่อต้นไม้แล้วก็ชื่อสัตว์น้ำนะฮะ ที่แน่ๆคือบรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าผมตรงนี้โอ้ย เดี๋ยวผมจะหมุนกล้องให้ดูรอบๆ ตรงนี้สวยมากเลย นี่ยืดขาตั้งกล้องแล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์จะตกดูนะครับ เนี่ยแล้วตอนนี้เงียบมากเลยผมยังไม่ได้ยินเสียง สัตว์เลยนะฮะณตอนนี้นะน่าจะกลับรังหมดแล้วเพราะตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไปกันนะครับเพราะว่าจะใกล้6 โมงแล้ว <laughs> เขาปิด6 โมงนะฮะ ตามผมมาเลย นี่นะครับเพื่อนๆดูรากโอ้โหสวยงามมากเลยครับ นี่ฮะ ซิกแซกย้อยเต็มไปหมดเลยคดเคี้ยวนะฮะ นี่ ผมว่าเป็นสถานที่ที่เพื่อนควรมาเลยนะครับนะฮะโกงกางใบเล็กเพื่อนๆชาวกุยบุรีนะครับไม่ควรพลาดนะครับเพื่อนๆนะฮะ พาครอบครัวมาเดินเล่นได้นะครับศึกษาธรรมชาติแล้วเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่งนะฮะมีที่นั่งพักด้วยถ้ามาเร็วๆก็ได้นั่งพักกันนานๆนะฮะโอ้อันนี้สวยงามมากเลย รอดมาเลยนะครับ นี่ นะครับ เพื่อนๆก็ตามผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะหาที่ใหม่ๆให้เพื่อนๆนะครับ แปลกๆบ้างอะไรบ้างก็เพื่อนๆก็ มีอะไรก็แนะนำผมมาได้นะครับที่แปลกๆที่ลับๆที่ใหม่ๆ นะครับรอบนอก ช่วงนี้เอาบริเวณปราณบุรีแล้วก็สามร้อยยอดประจวบทับแกก่อนนะฮะที่มันไม่ไกลผมมาก นะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่จุดพัก จุดแรกนะครับตัวนี้จุดพักนะฮะ ทุกจุดจะมี บอกเรื่องความรู้ต่างๆเกี่ยวกับที่นี่นะฮะว่าอันนี้คือลูกอะไรต้นอะไรนะฮะ นะครับไป เดี๋ยว ผมสังเกตนะครับต้นทุกต้นจะมีตีตาไว้นะฮะไม่รู้เพราะอะไรนะจะมีเลขตีตาไว้ทุกต้นเลย นะครับว่า อาจจะ นับอัตราการโตการตายหรือว่ายังไงผมไม่รู้นะ ครับ เนี่ย โครงการศึกษากักเก็บคาร์บอน ของป่าชายเลน มีแปลงวิจัยอ๋อเนี่ยฮะเป็นแปลงวิจัยนะครับก็จะตี เครื่องหมายไว้ทุกต้นเลยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมให้ดูเพื่อนๆเป็นป้ายเป็นแผ่นนะฮะคล้ายๆอลูมิเนียมนะฮะ นะครับเต็มหมดเลย ไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันต่อนะครับตามผมมาเลย นะครับ ครับเพื่อนๆณตอนนี้ตอนแรกผมนั่งฟังได้เสียงแปะ แปะ แปะเหมือนคน ตีอะไรสักอย่างอะแต่จริงๆเราไม่รู้ผมเสียงรอบๆไปหมดเลยดังแปะแปะแปะไม่รู้เสียงตกเสียงหอยเสียงปูอะไรหรือเปล่าเหมือนเสียงกระทบดังแปะเพื่อนๆไม่รู้ได้ยินเปล่า ตอนแรกผมนั่งผมนึกว่าเสียง คนตีอะไรสักอย่าง แต่ต่อไปมามีรอบๆเลยแปะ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  ฮะ เหมือนเสียงอะไรมันลั่นนะแปะแน่ได้ยินไหม ฮะ ตอนนี้เริ่มเงียบด้วยเริ่มเย็นแล้วไปดีกว่า ได้ยินไหมครับเพื่อน เต็มไปหมดเลยนะแปะหรือว่าใบไม้ร่วงลงพื้นแล้วดังผมก็ไม่รู้นะ เต็มเลย อาจจะเป็นใบไม้ก็ได้ครับร่วงลงแล้วก็ทบกับน้ำดังแปะอาจจะเป็นไปได้เพราะเสียงมันก้องโอเค ครับเพื่อนๆด้านหน้าก็จะเป็นท่าเรือนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาขึ้นเรือกันตรงนี้นะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย นะฮะ เป็นท่าเรือก็ไปดู ว่าราคาเท่าไหร่ตรงนี้ครับเดี๋ยวขึ้นไปเลยเนี่ยฮะ นะครับเนี่ยมาอยู่ท่าเรือตอนนี้ก็มีเรือนักท่องเที่ยวกำลังขึ้นมานะครับนะเพื่อนๆนี่ โอ้โหเหมาะเลยแล้วก็กำลังออกไปด้วยนะฮะก็ นี่คล้ายๆเหมือนเขาแดงบ้านเราเลยนะฮะแต่ท่าเรือเขามาอยู่ตรงกลางนี้เลยแล้วก็ออกไปปากอ่าวนะครับส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นภูเขานะเห็นไหมเพื่อนๆ นะฮะ นี่สวยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปเดินบรรยากาศข้างในป่าโกงกางต่อแต่จุดเนี้ยบรรยากาศดีมากนี่ นักท่องเที่ยวก็รอขึ้นเรือตรงนี้นะครับ ก็มีเรือมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะฮะ นะครับเพื่อนๆพอออกจากท่าเรือมาตะกี้นะครับก็จะมีซุ้มขายของครับของฝากแล้วก็น้ำดื่มนะครับเพื่อนๆหิวก็มาซื้อตรงนี้ได้ครับเป็นของฝากของกินอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็น้ำดื่มมาเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย นะครับ ตรงนี้ก็เริ่มเป็น ป่าที่มันทึบๆขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งนะฮะเนี่ย นะครับ โอ้ที่นี่สวยงามมากเลยเพื่อนๆถ้ามาเดินธรรมชาติก็ควรมาที่นี่นะครับ นี่เดี๋ยวเดินมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย เป็นไง แต่น้ำไม่ค่อยมีครับก็คือ ป่าที่ต้นไหนที่เขาเสียไปก็มีต้นใหม่ทดแทนนะครับเห็นไหมเพื่อนๆนะฮะตามวัฏจักรของธรรมชาติเลยนะเนี่ยขึ้นเต็มเลยต้นไหนขึ้นเต็มเลยฮะต้นไหนที่ ไม่อยู่แล้วต้นอื่นก็ขึ้นมาแทนนะครับนี่ ให้ดูหลายๆมุมนะครับเพื่อนๆเป็นไง นะฮะแต่ตอนนี้ผมเข้ามายังไม่เจอลิงสักตัวนะครับ เป็นไงอย่างนี้ดีนะฮะดูอย่างนี้เลยตามมาเลย ตอนนี้เริ่มป่าเริ่มเขียวแล้วนะฮะก็ที่นี่ก็คือจะมีบอกตลอดข้างๆต้นไม้นะฮะตลอดทางเลยว่าต้นไม้พันธุ์อะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ยเรามาเจอนี่ครับ ถั่วขาวนะฮะแต่ต้นไม้อะสังเกตอะนี่หรือเปล่า เนี่ยมีฝักด้วย นะครับต้นไม้เนี่ยสังเกตนะครับเพราะว่าแต่ละต้นเหมือนกันหมดเลย ต้องดูดีๆครับ ว่าคล้ายๆกันหมดเลยเป็นป่าโกงกางนะป่าคล้ายกันหมดเลยนะฮะ แต่ว่าเนี่ยน้ำลดลงไปเยอะเลยนะครับ นี่ ตามมาเลยอีก600 เมตรโอ้เดินไปกิโลเหมือนกันฮะอันนี้คือไลเคน นะฮะก็คงเป็นพวกมอสยีสอะไรหรือเปล่าตะไคร่อะไรประมาณนี้หรือเปล่า ไปต่อครับ รีบๆเลยเพราะที่นี่ปิด6 โมงแล้วเพื่อนๆก็เริ่มออกมาจนจุดโป่งนะฮะตอนนี้เป็นจุดโล่งเลยเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าผมนะครับ ด้านหน้าผมก็จะเป็นที่โล่งๆนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูจุดชมวิวข้างบนกันว่าเป็นยังไงครับตามผมมาเลย นะว่าเห็นวิว ทิวทัศน์ของป่าโกงกางนี้เป็นยังไงบ้างครับตามผมมาเลย นะครับให้ดูนี่ฮะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับนี่ นะครับวันนี้มีนักท่องเที่ยวเดินมาจากไหนกันครับ
มาจากแพร่ครับ
แพร่นะครับอ๋อนี่มาจากทางเหนือเลยนะฮะนี่ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูความสวยงามด้านบนนี้นะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะหมุนกล้องให้ดู รอบๆเลย นะครับ นี่วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะฮะ โอ้ยแสงตรงนี้สวยนู่น ตรงเขานั่นก็คือน่าจะเป็นเขาที่จะไปปากน้ำปานะฮะเพื่อนๆนะฮะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะฮะ จุดแรกเลยผมไม่แน่ใจว่าจะมีอีกจุดหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวเราต้องเดินไปต่อข้างหน้านู่นนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนี่ฮะสวยงามไหมเพื่อนๆนี่ครับ เป็นไงนี่ชัดเจนเลย ท้องฟ้ากำลังสวยเลยนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวไปกันต่อ อย่างมุมนี้สวย ทีนี้ผมก็ออกจากทุ่งโป่งทองมาแล้วนะครับตะเกียเขาเรียกทุ่งโป่งทองนะฮะก็เดินมาเรื่อยๆนะครับยังไม่ถึงเลย นี่เดินมาไกลมากแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มเดินออกแล้วที่นี่เขาปิด6 โมงนะครับ นี่ นะครับ
อืมใช่ ไม่คือ
เดินไปเรื่อยๆนี่อ๋อน่าจะสุดแล้วเดินกลับมากันแล้ว ชุดที่เจอตะกี้นะครับ ไปสุดอีกไกลไหมครับ อีกไกลไหมสุดอะอีกไกลไหมฮะ
ไม่ไกล
โอเคเดี๋ยวเราไปเดินตามไปต่อนะครับ
2 โลครับ
ป่า คล้ายๆทางเข้าครั้งแรกเลยนะครับ นี่ ต้องรีบเดินหน่อยเดี๋ยวพระอาทิตย์จะมืดนะฮะ เพราะว่าเขาปิด6 โมงเย็นนะครับ นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เดินมาระยะหนึ่งแล้วก็ยังไม่ถึงสักที ไกลมากเหมือนกันนะครับ ก็ไกลพอตัวอยู่เหมือนกัน เอามาเจอเอาตรงนี้เป็นจุดพักอีกจุดละที่เราถึงนะฮะ ให้ดูมุมไกลๆนะฮะนี่ ดูหลายๆมุมเลย นะฮะ ก็มาเรื่อยๆนะก็จะมีป้ายบอกตลอดทางนะครับ นะต้นนี้ต้นแพรกแลนผ่าน นี่ อ๋อไม่ใช่เป็น อันนี้เป็นแพรกแลนผ่านเป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งนะฮะอ๋อตระกูล เดียวกับตะกรวดอ๋อมีด้วย ไม่เคยเห็น นะในรูปเป็นไงอะ ตัวแลนนะประมาณแลนนะครับคล้ายๆพวกตัวแลนอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยส่วนด้านนี้เป็นรูปปูนะปูพันธุ์ต่างๆนะครับ เนี่ยศึกษาธรรมชาติสุดยอดมากเลยเพื่อนๆนะ แต่มารอบนี้อาจจะไม่เจอสัตว์อะไรเลยเพราะ น้ำมันลดลงมาเยอะเลยนะฮะ เวลาน้ำมันลดแล้วตอนเย็นน้ำจะลดลงนะครับ ลงทะเลลงอ่าวไป นะฮะ ผมเริ่มเห็นอะไรด้านหน้าแวบๆแล้วเดี๋ยว เป็นจุดอะไรสักอย่าง ทางด้านนู้น นะครับโอ้ดูต้นนี้ดิเพื่อน เป็นไง ต้นนี้โคตรสุดยอดเลย นะครับอันนี้ปูแสมนะครับ นะฮะ กับที่เพื่อนๆอ่านผิดมาตลอดปูเสม <laughs> ปูเสม ไปเรื่อยๆครับมุกครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆนะครับสนใจเดินป่าธรรมชาติป่าโกงกางก็แนะนำเลยครับที่นี่อีกที่หนึ่งครับที่เดินมาเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดมาเยอะมากเลยนะฮะอยากให้คนบ้านเราได้ ลิ้มรสความสวยงามที่นี่กันนะครับแต่วันนี้ผมอ่ะ อันนี้รางอะไรไม่รู้ รางปล่อยปูหรือเปล่า แต่วันนี้ผมอ่ะ เข้ามานะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่เสียค่าบัตรนะฮะไม่รู้วันอื่นเขาเสียหรือเปล่าแต่วันนี้ ไม่เสีย นะครับ ดูตรงนี้เป็นวงกลมสวยมากเลยเดินเป็นวงกลมทางนู้นเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมน่าจะมาถึงจุด สุดแล้วโอ้มีทางนู้นอีกแต่ไม่รู้ด้านหน้าผมเป็นอะไรตามมาดูกันเลยเดี๋ยวเราไม่รู้ที่นี่คืออะไรนะครับเดี๋ยวลงไปดูกันออกไปดูกันนะฮะ เป็นสถานที่ ชายหาดด้วยยังไงนะผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เข้ามาอ้าว เฮ้ย อ๋อ เป็นทางออก เป็นทางออก วนกลับมาที่เก่า งงมาก เฮ้ย เดินไปเดินมาออกมาที่เก่า งงมากเลย ตอนนี้เราถึงกันแล้วนะครับ